นี่เป็นสภาพของแม่น้ำสายที่ไหลเชี่ยวกรากมีสีแดงขุ่น หลังพื้นที่ทางตอนบนของไทยรวมทั้งต้นน้ำในเมียนมายังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่อง ทำให้เมื่อวานนี้ 28 กรกฎาคม มวลน้ำทะลักผ่านแนวกั้นเข้าท่วมชุมชนหลายแห่งในเขตอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย และยังคงขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านต้องเร่งขนของขึ้นที่สูงหนีน้ำ ด้านเจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าช่วยเหลือประชาชน พร้อมประกาศแจ้งเตือนให้ชุมชนริมฝั่งแม่น้ำสาย เตรียมพร้อมในการอพยพ เนื่องจากระดับน้ำยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอีก ขณะที่ปริมาณน้ำฝนวัดได้ถึง 123 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าสูงมาก และมีแนวโน้มทำให้สถานการณ์ในพื้นที่รุนแรงขึ้นอีก หากน้ำจากต้นน้ำไหลมาเสริมเพิ่มเติม ก็มีความเป็นไปได้สูงที่ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และอาจล้นข้ามพนังกั้นน้ำหลาก เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่รุนแรงขึ้น ด้านมณฑลฐานบกที่ 37 จึงระดมกำลังพลในพื้นที่เข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน ทั้งในด้านการเคลื่อนย้ายผู้ที่อยู่อาศัยในจุดเสี่ยง การสนับสนุนอุปกรณ์และการอพยพ โดยได้จัดเตรียมจุดรับผู้อพยพไว้แล้ว 4 จุดค่ะ